ไม่แล้วมึงขับมาวันไหนวะ
ใส่แค่นี้ก็พอ
บ่ายสองบ่ายสองใช่ไหม
เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าได้รูปเหมือนกันดิ
กูมากูก็ซ้อมเลย
ทำไมต้องทำ
อย่าทะเลาะกัน
จริงๆเขาก็นัดเที่ยง
อย่างนั้น
เด็กๆอย่าทะเลาะกันเอาไม้แบบตีกันเลย
พร้อมกันแหละ แต่ว่ากูมีเรียนไง
แล้วมึงไม่มีเรียนเหรอมึงคนเนี้ย
เช้า
มึงคนนี้
เช้า เช้าเหรอ
ถ่ายให้หน่อยดิ
แล้วทำไมต้องยืนท่านี้ด้วย
จะถ่ายคู่ไง
ใกล้ๆกันเลยนี่โอ้โห
ไม่เตี้ยเลย
ไม่ใช่ เขาจะไปถ่ายเขาอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยไม่เตี้ยโซ่ไม่ได้เสริมเหรอ
เสริมนิดเดียวครับ
เห็นใส่รองเท้าคิดว่าเสริมเยอะไง
ไม่มีโซ่
แปลว่าไบร์ทเสริมเยอะ
อืม
ไม่จริง
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากเสริมแล้วครับ รู้สึกว่าขี้เกียจเสริม
ที่
เสริมแล้วมันเจ็บ
เออนี่
ไม่เมื่อยเหรอ
เท้า มันเจ็บเท้าใช่
ต้องไปหาคนที่ไม่รู้จักอะค่อยเสริม
พี่ใส่ส้นสูงพี่ยังเมื่อยเลย
หาคนที่ไม่รู้จักค่อยเสริม
เพราะว่าที่มาที่ไซส์เดียวกันหมดเลยไม่เป็นไร
อันนี้รู้จักหมดแล้วรู้หมดแล้ว
นิสัย
นี่เสริมแล้ววะ
ถ่ายให้เขาด้วยเลย
นิดหนึ่ง
นิสัย
นี่เดี๋ยวตายแล้ว
หนึ่งสองสาม
จะต้องสู้
เร็ว
แอบพกไว้ด้วย
ไม่กดด้วยน้องนาวไม่กด
เยอะมากเลยคนนี้
ถ่ายบ้างดีกว่า
เออถ่ายได้
อืม
ไปบ้างค่ะ